มาทำเมนูวัยทองกันจ้า คนเป็นวัยทองเขาให้กินไอเนี้ย ยาจีนนี่ สาไปซื้อมาแล้ว เป็นยาจีนเลย เนี่ยจะต้มยาจีนกระดูกหมู กระดูกอ่อน ใส่ถั่วลิสง ใส่ราก ก็ต้มใส่ซีอิ๊ว ใส่เกลือ ใส่ชูรสแค่นั้นแหละ น้ำตาลไม่ใส่นะคะทุกคน เดี๋ยวไปต้มกันจ้า เรามาลวกกระดูกหมูให้สุกก่อนนะคะ ลวกกระดูกหมูก่อนจ้า เดี๋ยวเรามาตุ๋นกับยาจีนนะคะ ใส่ถั่วลิสง ใส่เห็ดหอม ใส่ยาจีนนะจ๊ะทุกคน ต้มถั่วไปด้วย ต้มกระดูกหมูด้วย ใช้ได้เลยจ้ะ เทน้ำทิ้ง เทน้ำนี้ทิ้งนะ เดี๋ยวไปเทน้ำนี้ทิ้งแล้วทำน้ำซุปใหม่นะคะทุกคน เท่ากับลวกน้ำทิ้งทั้งถั่วทั้งกระดูกหมู ไอ้ถั่วนี้มันออกสี ถั่วลายเสือจ้ะ มันออกสี ซื้อมาปลูกแล้วมันไม่ขึ้น ทำน้ำซุปนะ เกลือ ใส่เกลือ ต้องเอาเกลือช่วย รากผักชี เครื่องยาจีน เห็ดหอม ใส่ลงไป พวกนี้ใส่ก่อนได้เลยค่ะ แล้วตามด้วยซีอิ๊วขาว พอก่อน อย่าเพิ่งใส่เยอะ ชูรส รสดี ก้อนน้ำซุปอะไรเราก็ใส่ตอนหลังก็ได้ ถ้าใครกินใส่ก้อนน้ำซุปไก่ น้ำซุปคนอร์อะไรได้หมดนะ แต่สาไม่กินนะคะทุกคน มีรสดีก็ใส่รสดี มีชูรสก็ใส่ชูรสจ้า เดี๋ยวมาดูกันตอนทำเลย ล้าง เนี่ยที่ลวกไว้ เดี๋ยวเราใส่พร้อมกันเลยสองอย่างเนี้ย เราล้างก่อนนะ เราลวกแล้วเราล้าง มันได้ช่วยดูดนะ ดึงน้ำมันทิ้งบ้างเนาะ อย่าให้มีน้ำมันเลยยิ่งดีเนาะ ต้มยาวัยทอง แต่ใส่หมู ไม่รู้ว่าไม่ร้อย
ขมอยู่นะ
ลูกก็ขม มาต้มยา เนี่ย ยาวัยทองเนี่ย ยาจีนเนี่ยเธอ ฉันซื้อมาต้มแล้ว นี่กระดูกหมูกับถั่วลิสง ใส่เลยจ้า และตุ๋นไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ นะคะ ตุ๋นให้น้ำใสกิ๊กก็ได้ แต่ให้ไฟอ่อน ไฟอ่อนมากๆ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนสุกกันเลย น้ำใสกิ๊กเลยค่ะ ที่ออกสีเหลืองนี่เพราะเราใส่ซีอิ๊วขาวเนาะ ตุ๋นไปให้เปื่อยเลยจ้ะ นี่สุกแล้วเปื่อยแล้วแหละ เริ่มเปื่อยแล้ว รสชาติได้แล้วจ้า ความหวานมันจะออกจากพุทราพวกนี้จ้ะ มันจะให้ความหวาน ยาจีนนี่เราต้มเราตุ๋นนี่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเด้อ ยาจีนมันจะให้ความหวาน เนี่ยยาวัยทอง ยาจีนเนี่ยยาวัยทอง กินแก้วัยทอง สาเป็นวัยทอง <laughs> วันนั้นไปซื้อยามา ตัวนี้เลยอ่ะ เนี่ยมาต้มใส่หมูใส่ถั่วลิสงนะ เดี๋ยวสาจะเทสหมูดูก่อนว่าหมูเปื่อยยัง ไฟร้อนมาก ถั่วลิสงเปื่อย ร้อน เทสหมู ขอต้มอีกสักพักนะ ให้เดือดไฟอ่อนๆอย่างนี้อีกสักพักรสชาติได้แล้วจ้ะ เนี่ยยาจีน เป็นรากไม้ โอ้ย ถ้วยตก เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จเลยนะคะทุกคน ต้มกระดูกอ่อน กระดูกก็เริ่มเปื่อยแล้ว กระดูกหมูต้มยาจีนก็เสร็จแล้วนะคะ มันเป็นกระดูกอ่อนจ้ะ ต้มยาจีนใส่ถั่วลิสง ยาจีนนี่เป็นยา เป็นสมุนไพรแก้ไอ้พวกวัยทองเด้อ สาไปซื้อมาแล้ว ตัวนี้เลยจ้ะ ยาจีนตัวนี้เลย ยาจีนตัวที่เราทำกับข้าววันนี้เลยจ้ะ แต่สาว่าสาต้มใส่หมูกินดีกว่า <laughs> ต้มยาจีนล้วนๆ กลืนไม่ค่อยลง สาเลยต้มใส่หมู ใส่กระดูกหมู ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะ เอากระดูกหมูตุ๋นยาจีนมาฝากจ้า ใส่ถั่วลิสงอร่อยมากค่ะ ทุกคนทำตามสาได้เลยนะ อาหารของสาทำตามได้เลยจ้ะ อร่อยทุกอย่าง <laughs> เรากินอาหารรสจัดเนาะ สำหรับอาหารใต้นะ อาหารภาคกลางภาคอีสานก็ไม่ค่อยเก่ง แต่พอทำได้อยู่ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาบ้านสาสาวใต้นะคะทุกคน ยังร้อนอยู่เลยจ้า มาทานข้าวด้วยกันจ้า